สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีนเข้าสู่การทำนายดวงด้วยไพ่ทาโร่นะคะ ในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้ การทำนายไพ่ทาโร่ของชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีนดูได้ทางลัคนาและราศีค่ะ ว่าจะมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นมาบ้างในดวงของชาวราศีมีนนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ การเงิน การงาน โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง และความรัก อะไรที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกขอพลังงานดีๆจากไพ่ทาโร่นะคะ ส่งพลังงานมาแจ้งข่าวดีให้กับชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีนว่าในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้ เขาจะได้พบเจอเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ เรามารับพลังงานบวกจากไพ่ทาโร่กันค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อที่จะ รับพลังงานบวกอะไรดีก็มีความสุข มีความหวังนะคะ อะไรที่เป็นพลังงานลบเตือนนะคะ เชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ได้ แต่ถ้าเชื่ออะไรที่เป็นการเตือนก็จะได้ป้องกันไว้ก่อนนะคะ เอาละค่ะ เดือนพฤศจิกายนไพ่ใบแรกคือไพ่ King of Wands นะคะ เป็นไพ่การงานนั่นเองที่จะเกิดขึ้นนะคะ ดวงการงานมาก่อนเลยนะคะ ใบที่2 เศรษฐี นะคะ King of Pentacles นะคะ ไพ่เศรษฐีการเงินค่ะ 10 ถ้วย ความสุข ความรัก การแต่งงาน King of Cups นะคะ บุรุษผู้มีจิตใจร่าเริงแจ่มใส The Moon ความวิตกกังวล ความทุกข์ ความไม่สบายใจ อันนี้ก็คงจะต้องเป็นคำเตือนนะคะ Hangman นะคะ ความทุกข์ทน การเสียสละ การยอมตัดบางสิ่งบางอย่างออกไป เพื่อให้เกิดสิ่งใหม่ที่ดีกว่า ก็คงจะเป็นคำเตือนค่ะ ไพ่6ไม้เท้านะคะ ในเรื่องของการ แย่งชิงผลประโยชน์นะคะ ไพ่7ถ้วยนะคะ การจากลา 4ถ้วย ความฝันความหวัง การแอบรัก และ The Emperor นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายไพ่สรุปดีทีเดียวเลยเป็นไพ่ใหญ่นะคะ เอาละค่ะ เราจะมาทำนายตามหน้าไพ่กันเลยนะคะ ใบแรกค่ะ King of Wands นะคะ คุณราศีมีนและลัคนาราศีมีนนะคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเก่งฉกาจในการงานธุรกิจที่ตัวเองรับผิดชอบ คุณถือได้ว่าเป็นผู้นำหรือมีความ เก่งนะคะ ถนัดมากๆ มีความรู้สูงมากในงานที่ตัวเองทำชอบที่จะเป็นผู้นำมากกว่าเป็นผู้ตามดวงด้านการงานธุรกิจการบริหารจัดการงานของคุณในเดือนนี้ถือได้ว่าคุณโดดเด่นมากๆ คุณฉายแววความเก่งความฉลาดและความเข้าใจงานออกมาได้อย่างดีนะคะ คุณบริหารจัดการงานออกมาจนการงานเนี่ยถือได้ว่าประสบความสำเร็จเรียกเงินเรียกทองเข้ามาในชีวิตนะคะไพ่ใบที่2ก็คือไพ่เศรษฐีค่ะไพ่เศรษฐีก็คือการเงิน การเงินที่เข้ามาในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวเลยนะคะ เงินจำนวนมาก ไพ่เศรษฐีหมายถึงเงินจำนวนมากที่มาอยู่เป็นใบที่2ติดจากเจ้าชะตานะคะ หมายถึงว่าในสถานการณ์แวดล้อมตัวคุณเนี่ยมันจะมีโอกาสให้เงินทองเข้ามาเยอะมาก โดยเฉพาะเงินที่มาจากการงาน การบริหารจัดการงานและธุรกิจของคุณนะคะ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเดือนนี้ถือได้ว่าธุรกิจทำเงินทำทองให้คุณได้อย่างมหาศาลทีเดียวเลย ขายของดีมากนะคะ ธุรกิจของคุณเนี่ยเรียกเงินเรียกทองจากลูกค้าเข้ามาอยู่ในองค์กรของคุณเนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะใครที่รับจ้างงานจะเยอะขึ้นนะคะ คุณอาจจะต้องแบบว่าทำงานหนักขึ้น เพราะว่างานมันเยอะ คนติดต่อเข้ามาเยอะนะคะทำให้มีเงินเข้ามาเยอะจากการงาน เงินที่มาได้มาจากการงาน หรือบางทีอาจจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เป็นคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีเนี่ยเขาเข้ามาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชู ช่วยในเรื่องของเงินลงทุน อัดฉีดเงินเข้ามาทำให้ธุรกิจการงานของคุณนั้น มันขยายตัว มันรุ่งเรืองแล้วมันส่งผลให้ กำไรเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาด้วย ถือได้ว่าการงานและการเงินของคุณรุ่งมากๆนะคะ สามารถที่จะสร้างเงินสร้างทองบางทีบางคนอาจจะได้เป็นเศรษฐีกันเลยทีเดียวนะคะ งานเยอะเงินเยอะค่ะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เรื่องของความรักก็ดีนะคะ ความรักได้ไพ่10ถ้วย10ถ้วยหมายถึงการแต่งงาน การมีลูก การมีครอบครัวที่อบอุ่นประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูกๆ ความรักใครที่มีครอบครัวแล้ว ครอบครัวอบอุ่น ใครที่ยังไม่มีลูกอยากได้ลูกคุณมีโอกาสที่จะได้ลูกนะคะ ใครที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ยังโสดอยู่มีโอกาสได้พบรักและมีโอกาสได้แต่งงาน ถือได้ว่าเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของชีวิตรักคู่ครอง ครอบครัวและการมีลูกค่ะ ต่อไปค่ะ Knight of Cups นะคะ บุรุษผู้มีความร่าเริงแจ่มใสนะคะ พูดจาดีแต่ออกจะเป็นแนวลักษณะรักสนุกสักหน่อยนะคะ ดวงชะตาของคุณเนี่ยจะได้เดินทางจะได้ท่องเที่ยว จะได้ไปพบเจอผู้คนมากมาย เจอคนที่คุยกันแล้วถูกคอถูกชะตาเป็นกัลยาณมิตร ซึ่งกันและกันนะคะ ถือได้ว่าชีวิตมีความสดใส มีความสนุกทีเดียวเลยในเดือนนี้ แต่เรื่องแย่ๆก็มีนะ เรื่องที่เตือนกันก็มีนะคะ The Moon เกิดขึ้นมาในตำแหน่งปัญหาอุปสรรคนะคะ คุณจะไม่สบายใจ คุณจะมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องเศร้าหมอง มีเรื่องของความทุกข์ บางทีอยู่ๆมาก็เกิด เศร้าขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุอยากจะร้องไห้นะคะ นึกถึงเรื่องเก่าเล่าหลังมาแล้วอยากจะร้องไห้ก็เป็นไปได้นะคะ มันอยู่ที่ดวงชะตานะคะ ที่บางครั้งเนี่ยความทุกข์เนี่ยดาวแห่งความทุกข์มันโคจรมาตกที่ดวงชะตาของชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีนทำให้เกิดความเศร้าใจโดยไม่มีเหตุผล แต่บางคนก็มีเหตุผลนะ ก็คืออาจจะทะเลาะกับแฟน อาจจะมีความขัดแย้งกับเพื่อนที่ทำงานนะคะ ทะเลาะกับเพื่อนสนิท ทะเลาะกับแม่หรือว่ามีเรื่องราวที่ทำให้ต้องทุกข์ใจกังวลใจนะคะ ไม่สบายใจนะคะ เกิดขึ้นมาก็ต้องเตรียมใจเอาไว้ด้วยระมัดระวังนะคะ ว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีเรื่องไม่สบายใจ ซึ่งมันก็มีได้นะ มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้บางทีแบบเราแฮปปี้มาตลอดเนี่ย แต่ทำไมพอมาเข้าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยทำไมเราถึงเจอเรื่องไม่สบายใจอะนะคะ ไปอยู่ท่ามกลางคนคิดลบ เราไปฟังเขามาเยอะนะคะ ฟังเพื่อนที่มาระบายเรื่องความทุกข์ของเขาให้เราฟัง ความโกรธ ความอิจฉา ความแย่ในชีวิตของเขาให้เราฟัง เรารับพลังงานลบๆมา แต่พอกลับบ้านมาเนี่ย เราจะนอนไม่หลับ เพราะว่าเสียงของเขามันยังวนเวียนอยู่ในหัวของเรา ทำให้เราเนี่ย ไม่สบายใจ ทำให้เราเป็นทุกข์ ทำให้เราจิตตก ทำให้เราเครียด นอนไม่หลับ นี่เรียกว่าการรับพลังงานลบๆจากคนอื่นเข้ามานะคะ การที่เราไปฟังใครพูดอะไรที่ลบๆเรื่องเศร้าๆเรื่องที่แบบว่าไม่ดีมาเนี่ย เราได้รับพลังงานนั้นมานะคะ เราต้องแบบ กำจัดมันออกไปให้ได้ ออกจากหัวเราไปให้ได้นะคะ วิธีที่จะกำจัดให้ได้ก็คืออย่างหนึ่งง่ายๆเลยก็คือการนั่งสมาธิ การหายใจ นั่งสมาธิหายใจหายใจลึกๆยาวๆออกยาวๆเข้ายาวๆการนั่งสมาธิการทำจิตให้นิ่งเนี่ย จะช่วยชาร์จพลังงาน ในร่างกายของเรานะคะแล้วก็ช่วย ชำระล้างจิตใจนะคะและพลังงานลบๆออกไปได้ด้วยนอกจากนี้ยังมีไพ่ The Hangman นะคะ The Hangman หมายถึงความอดทนค่ะคุณอาจจะต้องเจอเรื่องบางเรื่องที่ มันเลี่ยงไม่ได้อะมันจะต้องทนอะอยู่กับตรงนั้นอะบางทีแบบเราทำงานอะแล้วเราอยู่ใกล้ๆคนที่เขาแบบเป็นคนแบบชอบเสียงดังชอบนินทาชอบทำเสียงแบบจุกจิกจุกจิกนะคะเรารู้สึกว่าเราต้องทนเราพูดอะไรก็ไม่ได้นะคะบางทีเราต้องอดทนบางทีเราพูดไปแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องทะเลาะกันเราก็ต้องอดทนทำยังไงดีบางทีเนี่ยนะคะการอดทนก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ถ้าต้องทุกข์ทนเนี่ยไม่ดีนะคะคุณควรจะต้องเสียสละยอมสละบางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อที่จะตัดปัญหานั้นออกไปเพื่อที่จะให้สิ่งใหม่เกิดขึ้นมาบางคนเจอปัญหาในที่ทำงานมากจนเกินไปทนไม่ไหวละลาออกแล้วไปได้งานใหม่ก็ได้นะคะถือได้ว่าคุณเจอเรื่องที่ทุกข์ทนแล้วคุณอยู่ถึงขีดสุดคุณจะถึงเวลาตัดปัญหานั้นออกไปจากชีวิตคุณแล้วเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาทดแทนค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ระวังคนจะมาเอารัดเอาเปรียบนะคะมาฉกฉวยเอาผลประโยชน์จากเรามาใช้งานเรามาแบบว่าใช้เราอะฝรั่งเรียกว่า use นะคะคนนี้ถูกใช้นะคะระวังนะคะว่า เราอะจะถูกแบบแย่งผลงานนะคะเราจะถูก นินทาว่าร้ายนะคะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไม่ชอบเราทำให้เรา discredit เราต้องระมัดระวังเลยนะคะว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมา ต่อไปค่ะตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยนะคะได้ไพ่7ถ้วยนะคะไพ่8ถ้วยไพ่8ถ้วยแปลว่าการจากลาการสิ้นหวังจากลาบางคนทะเลาะกันนะคะบางคนทะเลาะกันไม่สบายใจนะคะแยกทางกันแยกกันอยู่แยกบ้านกันอยู่หนีกลับไปอยู่กับครอบครัว หนีกลับไปอยู่กับพ่อแม่ก็มีนะคะบางคนจะเป็นลักษณะของการที่ เรากับคู่นะคะทำงานคนละที่นะคะอยู่กันคนละจังหวัดนานๆถึงจะกลับมาหากันสักทีหรือมาได้เฉพาะวันหยุดและเสาร์อาทิตย์ก็เป็นได้นะคะการที่บางทีก็แยกกันโดยที่ความจำเป็นนะคะหรือแยกกันเพราะว่าขัดแย้งกันทะเลาะกันหรือบางคนก็เลิกลากันไปเลยถ้าหนักเอาจริงๆถึงขั้นเลิกลากันก็มีนะคะตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยอันนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนอาจคำทำนายนี้อาจจะเกิดขึ้นกับบางคนและก็อาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครบางคนแต่ถือได้ว่ามันเป็นอะไรที่เป็นพลังงานที่ไพ่เตือนไพ่บอกว่ามันอาจจะมีเรื่องของเคราะห์แนวเนี้ยเกิดขึ้นมาในดวงชะตาของชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีนอะไรที่ป้องกันกันได้นะคะเราก็จะได้ป้องกันอะไรที่มันแบบว่าเรารู้มันจำเป็นว่ามันต้องเกิดเราก็จะได้ทำใจนั่นเองค่ะต่อไปความคิดภายในใจของชาวราศีมีนเนี่ยช่างฝันบางคนแอบรักใครบางคนอยู่นะคะมีความคิดความปรารถนาฝันเอาไว้ว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่นะคะแต่จะเป็นประเภทสิ่งที่ฝันไม่ได้สิ่งที่ได้ก็ไม่ได้ฝันนะคะก็ เรื่องของความคิดก็อาจจะ คิดไปได้นะคะคิดไปได้มันไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายค่ะแต่ใบสุดท้ายคือไพ่ใบดีค่ะได้ไพ่ The Emperor หมายถึงผู้มีอำนาจวาสนานะคะดวงชะตาของชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีนถือได้ว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ดวงมีอำนาจวาสนามีความเป็นใหญ่นะคะ จะทำให้ส่งผลทำให้ดวงชะตาของคุณนั้นมีคนเกรงอกเกรงใจนะคะคิดจะทำอะไรแสดงความคิดเห็นอะไร ก็จะมีคนเกรงอกเกรงใจรับฟังความคิดเห็นการเสนอแนะต่างๆคำพูดของคุณมันจะมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นคิดจะทำอะไรวางแผนอะไรที่จะเป็นการแสดงความคิดเห็นหรือว่าเป็นการใช้คำพูดนะคะหรือการติดต่อประสานงานอะไรเนี่ยในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จได้รับการยอมรับได้รับการช่วยเหลือได้รับ อภิสิทธิ์นะคะที่เหนือกว่าคนอื่นเพราะว่าดวงมีอำนาจวาสนาแล้วก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่บิ๊กมากๆเลยให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ support เป็น back ให้คุณอยู่ข้างหลังด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับการ คำเคล็ดลับนะคะไม่ใช่เคล็ดลับสิเคล็ดเสริมดวงต่างๆที่จะ มีมาฝากกัน ในสำรับนี้นะคะก็คงจะเป็นเรื่องของอะไรที่มันไม่ดีแล้วเราจะมีเคล็ดเอาเป็นเรื่องนี้ก็แล้วกันนะคะสองเรื่องนี้ในเรื่องของความรู้สึกนะคะความรู้สึก The Moon ความวิตกกังวลเศร้าใจกังวลใจทุกข์ใจแล้วไพ่ The Hangman ก็คือความทุกข์นะคะความทุกข์ที่เกิดขึ้นคนเรานะคะมันหนีไม่พ้นหรอกค่ะความทุกข์นะคะทุกคนมีความทุกข์กันหมดนะคะมีทุกข์ได้ก็สุขได้เพราะว่าทุกข์สุขเป็นของไม่เที่ยงนะคะดังนั้นสิ่งแรกก็คือทำใจนะคะความทุกข์มันก็อยู่กับเราไม่ได้ตลอดไปแล้วค่ะมันทุกข์แล้วเดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะคะดังนั้นสิ่งที่จะต้องแนะนำกันก็คืออย่างแรกเลยต้องเข้าใจว่าความทุกข์เนี่ยเดี๋ยวมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็จะ จบมันลงได้นะคะ สองก็คือสิ่งที่จะช่วยในเรื่องของจิตใจได้ก็คือเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะคะการที่เรามีความทุกข์แล้วเราเข้าหาทางธรรมนะคะบางทีเนี่ยไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรมนะคะจะมาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเนี่ยไม่มีถ้ามีความสุขไม่คิดอยากจะทำแล้วค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่มีความทุกข์ปุ๊บ หาทางออกไม่ได้พึ่งใครไม่ได้สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิช่วยได้นะคะเขาเรียกว่าไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรมนะคะต่อไปค่ะในเรื่องของความทุกข์นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะสิ่งที่จะช่วยได้นะคะการที่เราเป็นคนที่ เอาตัวเราเนี่ยออกมาอยู่ห่างจากคนที่มีพลังงานลบๆนะคะเช่นแม่เราเป็นคนขี้บ่นจู้จี้ขี้บ่นนะคะทำให้เกิดพลังงานลบๆเนี่ยมันไหลเวียนอยู่ใกล้ๆตัวเราเพราะเราอยู่กับแม่ถ้าเราอยู่กับแม่ มันอยู่ใกล้ๆตัวเราเราจะซึมซับเอาพลังงานลบๆนั้นนะไว้ที่ในความคิดของเราแล้วเราจะกลายเป็นคนเครียดเป็นคนคิดมากเป็นคนขี้กังวลเป็นคนที่ทุกข์นะคะดังนั้นการที่เราเนี่ยออกมาจากสภาวะที่มันมีพลังงานของลบๆนะคะจะช่วยได้ไปอยู่ในสภาวะที่มันเป็นพลังงานบวกๆไปพบเพื่อนได้พูดคุยได้ยิ้มแย้มได้เจอคนหลายๆคนที่มีความสนุกสนานเฮฮามีรอยยิ้มออกไปเจอเพื่อนฝูงไปพบปะสังสรรค์ออกไปเล่นกีฬาออกไปที่ยิมไปออกกำลังกายได้เจอคนที่เขามีความมุ่งมั่นที่จะปั้นหุ่นนะคะมันเป็นพลังงานบวกที่เราเอาตัวเราเข้าไปอยู่ท่ามกลางพลังงานบวกๆก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับพลังงานบวกนะคะขับไล่พลังงานลบที่มันตกค้างอยู่ในใจของเราเนี่ยออกไปได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เรายึดมั่นอยู่ในความดีคิดดีทำดีพูดดีนะคะจะช่วยเป็นเกราะคุ้มภัยให้เราจากพยันตรายและความทุกข์ยากทั้งปวงได้ค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็คงจะมาแชร์มาแบ่งปันนะคะสาระเคล็ดนะคะในการที่เราจะสะเดาะเคราะห์หรือว่าเคล็ดเสริมดวงต่างๆนะคะซึ่งอาจารย์ก็ใช้เองนะคะแล้วก็ได้ผลอายุจะ50ปีผ่านเรื่องราวเยอะแยะมากมายอ่านหนังสือมาก็เยอะปรึกษากับ ผู้รู้ต่างๆหมอดูอาจารย์ก็เป็นเซียนดูหมอคนหนึ่งแต่ก่อนมานะคะ ก็ได้เคล็ดลับต่างๆมาเยอะแยะมากมายนะคะก็จะนำมาฝากว่าในแต่ละดวงที่ ทำนายในแต่ละเดือนดวงแต่ละเดือนที่ทำนายนั้นหากมีข้อ ปัญหาตรงไหนที่ควรที่จะมีการเสริมดวงมีการแก้เคล็ดนะคะอาจารย์ก็จะนำมาฝากเป็นกรณีเป็นกรณีเป็นเคสไปนะคะก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยค่ะนอกจากมารับพลังงานบวกจากการทำนายไพ่ทาโร่แล้วก็มารับในเรื่องของเคล็ดเสริมดวงนะคะบางครั้งก็อาจจะมีในเรื่องของ วัตถุมงคลด้วยที่จะแนะนำกันนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็คงจะต้อง ขอบคุณทุกท่านนะคะ Subscriber ของอาจารย์ทุกท่านเลยนะคะ 57,000 ละที่เป็นกำลังใจเป็น Subscriber ที่มา support กันให้มีความสุขมากๆนะคะเวลาเห็น Subscribe เพิ่มมากขึ้นความสุขก็เพิ่มมากขึ้นไปตามจำนวนนะคะใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะแบ่งปันสิ่งดีให้กันแบบนี้เรื่อยๆนะคะรับพลังงานบวกแบบนี้ไปเรื่อยๆก็จะช่วยเสริมกำลังใจและช่วยเสริมแรงนะคะแรงใจให้มีความ เข้มแข็งนะคะมากยิ่งขึ้นค่ะวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามกันค่ะสวัสดีค่ะ